สนับสนุนโดย
ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพี่รวยได้มีโอกาสเริ่มต้นรู้จักกับธุรกิจของกิฟฟารีนแล้วนะครับความรู้สึกแรกเลยเนี่ยสมัครเพราะว่าลูกค้าคนนี้คุ้นเคยกันมานาน
ค่ะ
พูดง่ายๆ160 บาทกับลูกค้าคนนี้เนี่ยมันเรื่องเล็ก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สินค้าเราซื้อมาใช้ยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ซื้อเครื่องกรองน้ำมาทานอาหารเสริมและเป็นยังไงบ้างฮะได้ใช้สินค้าของกิฟฟารีนแล้ว
ค่ะใช้สินค้ากิฟฟารีนแล้วรู้สึก ทานอาหารเสริมนะคะ
ครับ
ทานแล้วแต่ทานหลายตัวนะคะทานเสร็จแล้วรู้สึกดีขึ้นนะ
ครับ ครับ
จะพยายามเป็นคนที่ชอบสังเกตตัวเอง
ครับ
ทานแล้วดีขึ้นแล้วก็เครื่องกรองน้ำก็ใช้อย่างคุ้มค่ามากเลยเขาบอกว่าให้เอาไปล้างหน้าก็ล้างทุกวัน
ครับ ก็คือเอาน้ำจากเครื่องกรองเนี่ยเอาไปล้างหน้า
ใช่ค่ะก็อยู่กัน2คนสามีภรรยามีเครื่องกรองน้ำรวมทั้งของกิฟฟารีนด้วย3เครื่อง
ครับ 3 เครื่อง
3เครื่องแล้วสามีบอกว่าแล้วจะ
กรองอะไรนักหนา
<laughs> กรองอะไรกันนักหนาจะทานไหวกันไหมเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกค้ารายนี้เราก็นับถือกันมาว่าเป็นพี่เป็นน้องเขาคงไม่หลอกเราหรอก
ครับ เราก็ใช้สินค้าแล้วความรู้สึกที่อยากจะทำธุรกิจเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นเลย
ค่ะ ยังค่ะ
ครับ
ยังไม่เกิดก็ ลูกค้าคนนี้ก็คือ upline นะคะ
ครับ
upline ก็บอกก็ชวนนะคะชวนแล้วชวนอีกชวนแล้วชวนอีกไปโรงแรมอินทราไหม
ครับ
ก็ถามว่าไปกี่โมงเขาบอกว่าไปตอนช่วงเย็นก็รู้สึกว่าช่วงเย็นเราต้องออกกำลังกาย
ครับ
สามีต้องออกกำลังกายและตัวพี่รวยเองยุคนั้นชอบเต้นอาราบิก
อืม ครับ
เต้นอาราบิกก็ติดพันเพราะจะมีน้องๆอ่ะก็จะไปเต้นกันด้วยเยอะเหมือนกับเป็นหัวหน้ากวน
ครับ อ่า หัวหน้ากวน
หัวหน้ากวน
แล้วเต้นมันก็สนุก
สนุก
ก็เลยทำให้ไม่มีเวลาที่จะไปฟังอะไรกันมากมายนัก
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะบอกว่าไม่มีเวลาเนี่ยจริงๆแล้วมันมีนะ
ครับ มีแต่เอาไปทำอย่างอื่นก่อน
ใช่ค่ะจัดเรียงลำดับว่าฉันต้องเต้นอาราบิกก่อน
ครับ
แล้วพอถึงเวลาก็ไม่ไปไม่ไปท้ายที่สุดเกรงใจ
ครับ
upline
ครับ
ไปซะหน่อยแต่ผู้สมัครร่วมหรือสามีไม่ไปเขาบอกว่า
ครับ <laughs> ครับ
ไปเหอะเดี๋ยวไปส่งให้
ครับ
จงจุดนัดพบกับ
กับ upline ครับ
upline upline เอารถเบนซ์มารับเลยนะ
ครับ
ก็ไปเสร็จก็ถาม upline ว่า กลับกี่ทุ่ม upline บอก4
อ่า
ทุ่ม
อ่า
โอ้โหทำไมดึกจังอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าไหนๆมาแล้วก็ฟังให้เต็มที่ก็โอเคพี่รวยเป็นคนที่ถ้าฟังอะไร
ครับ ก็อยากฟังให้เข้าใจ
อยากฟังตั้งใจแล้ว
ครับ
upline บอกว่า พี่ไม่นั่งฟังอยู่ด้วยนะเดี๋ยวตอนจบแล้วจะมารับบอกไม่เป็นไรตามสบายเลยเพราะปกติแล้ว เป็นคนที่ใจจดใจจ่ออาการฟังมาก
ครับ
ฟังวันนั้นโอ้โหน่าจะมาฟังตั้งนานแล้วนะบอกตัวเองนะ
<laughs> ครับ
โอ้โหประทับใจคุณหมอต้อย
ครับ
โอ้โหผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่ทำธุรกิจมาไม่เคยเจออ่ะ
ครับ
ผู้หญิงที่หัวใจแกร่งแบบเนี้ยแล้วพูดแบบเนี้ยไม่เคยเจอชอบประทับใจ
ครับ ครับ
เก็บไว้ในใจและไปเล่าให้สามีฟัง
ครับ ครับ
ปรากฏว่าพอกลับถึงบ้านทำไมดึกจังอะ
ฮะ
เจอคำถามแบบนี้เล่าไม่ออก
เออ
เล่าไม่ออก
สามีถามทำไมกลับดึก
อ๋อทำไมดึกจังอะ
ตั้งใจจะเล่าว่าโอ๊ยไปมานี่สนุกยังไงดียังไงเลยไม่กล้าพูดเลย
ค่ะ ไม่กล้าพูดเลยไม่พูดเลยเก็บความประทับใจไว้ในหัวใจแต่เพียงผู้เดียว
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้สินค้าเป็นผู้บริโภคที่แสนดีเลยนะ
ครับ
2 ปีกว่าๆใช่ค่ะ
2 ปี กว่าๆด้วย
กว่าๆใช้สินค้าไม่ไปศูนย์ด้วยนะคะ
ใช้สินค้าอย่างเดียว ครับ
บ้านพี่รวยอยู่ใกล้ศูนย์โชคชัย4นะคะ
ครับ
อยู่ไม่ถึงกิโลแต่ไม่ไป
ครับ ครับ
โทรสั่ง
<chuckles>
upline
ครับ
ออฟฟิศอยู่คลองเตย
ครับ
ค่ะ upline ออฟฟิศอยู่คลองเตย
ฮะ
ก็อันนั้นนี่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 เสร็จ พอถึงเวลาที่เรา
เขาก็เอามาให้
ใช่ใช่เขาเอามาให้บ้างแล้วเวลาพี่รวยจะต้องไป service เครื่องถ่ายเอกสารหรือไปส่งผงหมึกอะไรอย่างเงี้ย
ก็นัดเจอกัน
ก็ นัดกันเจอกันที่ออฟฟิศของ upline
ครับ
เนี่ยทำอยู่เงี้ย ค่ะจน มีมาวันหนึ่งไปที่โรงแรมอินทรานี่แหละ
ครับ ครับ
แต่ผู้สมัครร่วมก็ยังไม่ไป
ครับ
ค่ะก็พี่รวยก็ไปฟังประชุมเนี้ยอยากไป
ครับ
ไปเจอกับคุณมหาพัฒน์ทัศศรี
ครับ
upline ได้แนะนำรู้จัก โอเคจังเลยผู้ชายคนนี้ รู้สึกแนวคิดดีพูดอะไรตรงๆดีพี่รวยเป็นคนใต้
ครับ ครับ
พูดอะไรก็ ชอบพูดอะไรที่ตรงๆโอเคก็เลยกลับบ้าน
อืม ครับ ฮะ
บอกถ่ายทอดให้ผู้สมัครร่วมฟังเลยว่าวันนี้เจอผู้ชายคนนี้
ครับ
แบบเนี้ยผู้สมัครร่วมชื่อคุณอุดม
ครับ ครับ
พี่รวยจะเรียกเขาว่าพี่ดม
ครับ
พี่ดมต้องชอบแน่เลย
ครับ
อยากให้ไปคุย
อืม
ก็พาเขาไปคุย
ครับ
หลังจากนั้นโอ้โห ใช่เลย
ครับ
ผู้สมัครร่วมเปิดใจที่จะไปฟังประชุม
อืม
ไปโรงแรมอินทรา ไปยังตอนแรกก็ยังไม่ค่อยเข้าเขินอยู่
อา ครับ
ยังไม่เข้า ยืนอยู่แถวสระน้ำ
ครับ
นั่งรออยู่สระน้ำ
<chuckles>
อ้าวบอกมาแล้วทำไมไม่เข้า
ขึ้นไปเหมือนกันแหละโรงแรมแต่ไม่เข้าห้องฟัง
ไม่เข้าก็บอกว่ามาส่ง
ครับ ครับ ครับ
พี่รวยแต่เขาอยู่สระน้ำ
ครับ
สูบบุหรี่อยู่สระน้ำไม่เข้า
อืม
ก็ พี่รวยก็พยายามพาเขาแล้วเขาก็เข้าไปเขาบอกโอ้รู้อย่างนี้มาฟังตั้งนานแล้วนะ
อาครับ เขาพอได้ฟังปั๊บแปลว่าสามีหรือคู่ชีวิตของเราก็เห็นด้วย
ค่ะ ค่ะเห็นด้วย
กับแนวคิดของธุรกิจนี้
ใช่ค่ะ
จากผู้บริโภค2ปีกว่า
ใช่
เริ่มพอเห็นด้วยปั๊บเริ่มเปลี่ยนตัวเองมาเป็นนักธุรกิจ
ใช่ค่ะ
แล้วการเปลี่ยนตัวเองเนี่ยพี่รวยเริ่มต้นยังไงฮะคนใช้สินค้ามา2ปีกว่าๆ
ค่ะ
แล้วมาเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยพี่รวยออกสตาร์ทยังไง
ไม่ยากนะ
ครับ
ถ้าคนใช้สินค้าในปริมาณที่มากพอ
ครับ
หมายความว่ารู้จักสินค้าและรักสินค้าด้วยหัวใจแล้วเนี่ย
ใช้มาตั้งนานแล้วอะ
รักอ่ะรักอ่ะรักอ่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยไม่ยากก็เลยพี่รวยก็เลยบอกสามีตรงๆเลย บอกว่าอยากเป็นพาราไดซ์ในกิฟฟารีน
ครับ
ที่อยากเป็นเพราะเห็นคนที่เป็นพาราไดซ์อ่ะเขาเก่งจังเลยดูเขาเท่ดูเขา
อืม
smart ดูเขามีภูมิรู้อ่ะ
ครับ
รวยอยากเป็น
ครับ
บอกเลยจับมือสามีเลยบอกรวยอยากเป็น
อา
ไม่รู้ล่ะพี่ดมจะคิดยังไงรวยไม่รู้แต่รวยอยากเป็นแต่เขาก็ไม่ตอบนะคะ
ครับ ครับ อืม
ว่าอะไรอย่างไง
ครับ
แล้วก็ รวยก็เลยบอกสามีบอกว่านี่ถ้าเราจะทำกิฟฟารีนเป็นอาชีพที่สองอ่ะ
อืม
ก็คงไม่ยากนะ คงไม่เหนื่อยนะ
ครับ
จะทำคู่กับงานประจำได้คือเอาใจเขาอะ
ครับ
เขาจะได้ไม่รู้สึกว่าจะต้องเสียงานที่ทำอยู่
อา ตอนนั้นร้านถ่ายเอกจำหน่ายเครื่องถ่ายเอกสารยังทำอยู่
ทำค่ะทุกวันนี้ก็ยังทำ
ครับ แล้วธุรกิจที่เราเริ่มต้นกับ Giffarine เนี่ย
ค่ะ
แล้วเรา แบ่งเวลาในการทำธุรกิจยังไงเพราะว่า
ค่ะ
กิจการของเราก็ต้องดูแล ธุรกิจของ Giffarine พี่ก็สนใจแล้วก็อยากจะทำ
ค่ะ มันชอบทั้งสองอย่างด้วยความที่ว่า
อ้อ
พี่รวยเนี่ย บอกจริงๆเลยนะเวลาทำอะไรทำจริงแต่ว่าหัวใจของความเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันจะทำได้ทันทีทำได้ทุกที่ใช่ไหมคะงานกิฟฟารีนเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ต้องไปตอกบัตรนี่
ครับ ครับ
ไม่ใช่ต้องตื่น8 โมงเช้าแล้วไปตอกบัตรแล้วตอนเย็นกลับ
ครับ
ไม่ใช่และงานธุรกิจส่วนตัวมันก็จะทำควบคู่ไปได้เช่นวันนี้จะไปลูกค้ารายหนึ่งเป็นลูกค้าเครื่องถ่ายเอกสารซึ่งเขาโทรมาใช่ไหมคะพี่รวยก็จะดูว่าลูกค้ารายนี้
อืม ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราจะทำกิฟฟารีนร่วมด้วยต้องคิดละต้องว่าเขาเรียกอะไรทำการบ้านละ
ครับ
ว่าเราจะไป recruit เขาได้ไหม
เราจะไปคุยกับเขาเรื่องยังไง
ชวนทำเป็นธุรกิจ เรื่องอะไรเรื่องสุขภาพหรือเรื่องชวนทำเป็นธุรกิจทำคู่กันได้
ครับ ครับ
ทำคู่กันได้เมื่อกี้อาจารย์ถามว่าแล้วจะจัดสรรเวลาอย่างไง
เวลายังไง
ถ้ามีหัวใจของความเป็นเจ้าของกิจการจัดสรรได้
และก็ทำมันไปด้วยกันซะเลย
ใช่
ครับระหว่างที่เราไป
ไม่ยาก
service เครื่องถ่ายเอกสารของลูกค้า
ค่ะ
ก็ถือโอกาสคุยเรื่อง Giffarine ไปด้วย
ใช่
เอาอันนี้ไปนั่งคุยเอาหมึกไปส่งไป maintenance ซ่อมเครื่อง
ใช่ ใช่ ใช่
ก็ถามเขาคุยกับเขาเรื่องสุขภาพกลายเป็นว่าธุรกิจนี้เป็นคู่ขนาน
ใช่ ค่ะ
นะเครื่องถ่ายเอกสารกับ Giffarine ไปคู่กัน
ค่ะ
ลูกค้าก็คือออกสตาร์ทครั้งแรกเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่
กลุ่มเดียวค่ะ
ก็คนที่เรารู้จักก็จะเป็นใครก็ต้องเป็นลูกค้าของเรา
ใช่
แล้วเป็นไงครับผลตอบรับพอเราไปคุยเรื่อง
ใช่
Giffarine กับลูกค้าที่เขาซื้อเครื่องถ่ายเอกสารกับเราแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ดีค่ะ
ดีเขาไม่แบบอุ้ยอย่ามาชวนอย่างงู้นอย่างนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยพอเราไปคุยปั๊บบางทีเขาปฏิเสธ
ดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไม่ค่ะก็เหมือนที่บอกอาจารย์อ่ะ
วิเคราะห์ก่อน
ใช่ค่ะต้องวิเคราะห์ก่อนเสมอแล้วก็ถึงจะหาช่องเข้าไปคุย
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะคุยในเรื่องอาหารเสริมเป็นซะส่วนใหญ่แต่ว่าเราต้องดูช่องดูจังหวะ
ครับ ครับ จังหวะ
ใช่ไหมคะ
อย่าไปรบกวนเขาจนเกินไปไม่ตื้อมากเกินไป
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่
แล้วทำไปแล้วรายได้จาก Giffarine เป็นไงบ้างฮะช่วงแรก
โอ้สนุกสนานช่วงแรกช่วงแรกก็ยังไม
ๆครับ ก็ค่อย่เป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไปได้เป็น ผู้สมัครร่วมสามีบอกจะไหวไหมเนี่ยกับค่าน้ำมันรถ
ครับ อ่า
คำนี้ค่ะ
ครับ
คำนี้ดิฉัน memory เลย
ครับ
จะไหวไหมเนี่ยกับค่าน้ำมันรถในบางครั้งอะเนาะผู้ชายเวลาทำงานเขาก็
ครับ จะคำนวณ
จะคำนวณ
ครับ
<laughs> ก็จะคำนวณแต่พี่รวย
ไอเรานี่เอาความสุข
เอาความสุขเอาความสนุกสนานเวลาทำงาน
อ่า ครับ
ไม่ค่อยได้คำนวณอะไรสักเท่าไหร่
ครับคือช่วงแรกๆก็เครือข่ายเราอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้มากมายแต่พอในที่สุดทำมาปั๊บเริ่มมองเห็นตัวเลขที่ชัดเจนขึ้น
ยังไม่มากมายเพิ่งเริ่มต้น ใช่แล้วสนุกแล้วมีความสุขรอยยิ้มเริ่มมีมากขึ้นแล้วกลางคืนเนี่ยรู้สึกว่าเรามีกิฟฟารีนเข้ามาเราผ่อนคลาย
ครับ
นอนหลับ
ครับ
สบายเพราะว่ามันมีรายได้เข้ามาอีกช่องทางหนึ่ง
ครับ ครับ
อย่างน้อยเป็นค่าน้ำมันรถอย่างน้อยเป็นค่าแต่งตัว
ครับ
ใช่ไหมคะแต่คำที่สามีพูดว่า
ครับ
จะไหวไหมกับค่าน้ำมันรถ
จะไหวเหรอ อ่าอันนี้แหละ
ใช่ไหมคะ เมมไว้เลย
ครับ
memory ไว้เลยในหัวใจแต่ไม่ได้บอกเขานะว่าคำนี้
ครับ <laughs>
<laughs> คำนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันกับพี่รวยต่อในช่วงหน้านะครับว่าชีวิตหลังจากที่เริ่มต้นทำธุรกิจกิฟฟารีนอย่างเต็มตัวแล้วเนี่ย
ก็ ค่ะ ค่ะ
ผลตอบรับของกิจการนี้เป็นอย่างไรบ้างชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันในช่วงหน้านะครับ